สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับช่างเดี่ยว ก็คือผมมีไฟฉายอันเนี้ย นะแล้วมันใช้ถ่านอันนี้ สองก้อน มันเปลืองครับ หมดก็ต้องซื้อผมก็เลย เอ๊ะ จะลองเอาถ่านชาร์จอันเนี้ยใส่เข้าไป ทีเนี้ยถ่านชาร์จอันเนี้ย ขนาดมันใหญ่กว่ามันโตกว่าเห็นไหม เนี่ยมันโตกว่าอย่างเงี้ย ผมก็เลย เตรียมไอ้นี่มา เป็นประแจครับ ผมก็คือจะทะลวงเข้าไปในในในกระบอกไฟฉาย เพื่อจะให้ใส่ถ่านได้ ก็คือถ่านอันเนี้ย สองก้อน มันก็คือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สองก้อนก็คือสามโวลต์นะครับ ส่วนถ่านอันนี้ มันจะอยู่ที่ สามจุดห้า สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดเจ็ด นะครับเวลาชาร์จเต็มๆก็ สามจุดเจ็ด โวลต์ ซึ่งมันใช้กันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเปิดไฟฉายไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เริ่มทะลวงเข้าไป นะครับ ประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไป ก็จะฟิตฟิตนิดนึงครับ แต่ผมคิดว่า ฟิตน่ะดีถ้าหลวมเดี๋ยวถ่านหลวมเขย่ามันก็จะ จะไม่ติดเอา น่าจะเป็นที่สปริงเดี๋ยวผมขอถอดไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นที่สปริงตัวล่าง ดันไม่ถึง นะครับ ก็ถ้าหมดก็ถอดไปชาร์จ ผมก็จะมีตัวชาร์จอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ นี่ครับตัวชาร์จ ผมก็ใส่ชาร์จ ชาร์จเสร็จผมก็มาใส่ไฟฉาย เมื่อกี้น่าจะเป็นที่ไอตัวก้อนถ่านนะครับ มันลงไปดันแล้วมันดันเกินมันสปริงมันดันขึ้นไม่ได้มันก็เลยไม่ถึงตรงขั้วตรงนี้ของไฟฉายเนี่ยครับ เรียบร้อยทำยังไงก็ไม่ดับ โอเคนะครับฝากไว้ครับ ใช้นานแน่นอนจนกว่าถ่านเสื่อมครับ โอเคครับลาไปก่อนนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย